พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้า ที่เป็นที่พึ่งเป็นสาระ ให้เราได้ พึ่งพาได้แก่ปีบุญกุศล ขอถวาย ความเคารพ แด่องค์หลวงพ่อพระครูสังวประสาท ซึ่งวันนี้ หลวงพ่อเองก็ได้ออกรับบิณฑบาตอีกเช่นเคย ด้วยร่างกายที่แข็งแรง ตามอายุของหลวงปู่ได้85 ปีแล้ว พรรษาที่ 66ถือว่าเป็นพระมหาเถระของเราพระลูกพระหลาน แล้วก็ถวายความเคารพ พระใบฎีกาชัยเทพ อริโย ผู้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส สืบสานสืบงาน ต่อจากหลวงปู่หลวงพ่อของพวกเรา แล้วก็ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะตำบลต่อจากหลวงปู่ด้วยหลวงพ่อด้วย เรียกว่าได้ รักษา สืบสานต่อไป อย่างที่อาตมาพูดทุกวันโยม งานปริวาสกรรมนี้ จัดมาแล้ว 44 ปี ถือว่าเป็นการจัดที่ยาวนาน และก็แสดงได้ว่าได้รับ ความอนุเคราะห์ ความอุปถัมภ์ เราบรรดาคุณญาติคุณโยม หลายหมู่บ้านมารวมกันที่วัดบ้านพลาย ถือว่าเป็นสิ่งที่ ทรงคุณค่าแก่พระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เป็นการรักษา พระพุทธศาสนาของเรา ไม่ว่าจะเป็นทางด้านท่านพระอาจารย์พระมหาขันทอง ได้กล่าวว่างานปริวาสนี้จัดได้ยาก ยากมากโยม ใช้เวลาเป็นเวลา10 วันวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว เริ่มตั้งแต่โน่นวันที่1ตั้งแต่พระคุณเจ้า ได้เข้ามาปฏิบัติพุทธาพิธีร่วมกันตั้งแต่วันที่1ขออยู่เข้า ปริวาสกรรม จนมาถึงวันนี้วันที่10ถือว่าไม่ธรรมดาผ่านพายุผ่านฝน มาได้วันนี้ถือว่าเป็นอากาศดีบรรยากาศที่ดี ผ่องใสแจ่มใส เหมือนที่ว่า ฟ้าเปิดผ่องอำไพ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เป็นมหามงคลยิ่งแก่พวกเราทั้งหลายแก่เราสาธุชน ที่จะได้ทำบุญตักบาตรถวายปัจจัย ให้แก่ พระสงฆ์องค์เจ้าของเราไม่ว่าจะเป็นไว้เป็นค่ารถค่าลา หรือไว้ในเรื่องของการ ปลูกสร้างทำปฏิสังขรณ์วัดวาอารามที่วัดพระพลายแห่งนี้ สืบต่อไป นะบุญนี้ยิ่งใหญ่นะเหมือนที่ญาติโยม ท่านพระอาจารย์หมูนี่ได้ รำอธิษฐานเนี่ย นะได้อะไรสมบัติเลยโยมนะ ได้ทุกอย่างเลยโยมบุญเนี่ยที่เราเกิดมาเนี่ยที่เราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างได้ ก็เพราะญาติโยมได้สะสมบุญมา ได้สะสมบุญมาตั้งแต่ในอดีตชาติ นะหลายชาติหลายชาติด้วยกัน นะการที่ญาติโยมเองได้เดินทางเข้ามาวัด พระไร่แห่งนี้ นะวัดบ้านพระไร่แห่งนี้ นะถือว่าญาติโยมเองได้เคยสะสมไว้แล้วนั่นเอง บุญก็เลยนำโยมมา พาโยมมาถึงวัดได้มาอุปถากอุปถัมภ์กับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ที่ท่านเองก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ทุกวัน มีครูบาอาจารย์คอยเรียกว่าทางฝ่ายพระอาจารย์กำก็ดี นะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ท่านพระอาจารย์อานันต์อนุตตโร นะเจ้าวัดวัดสะจันเนี่ยก็มาช่วยกันสวดช่วยกันสาธยาย มาช่วยท่านพระอาจารย์หมูมาช่วยพระอุปัชฌาย์อาจารย์หลวงพ่อเพราะพ่อเองก็อายุมากแล้วนั่นเองแล้วก็อาศัยพระหนุ่มๆที่ ฝึกเป็นทายาทแล้วนี่แหละได้สืบต่อไป แล้วก็เราบรรดาลูกหลานที่บวชมาอีกโยมปีนี้นี่บวช15 รูปพระใหม่ ก็ไม่รู้ว่าจะเหลืออีกกี่รูป ฟังแว่วๆว่าไม่ซึกหรอกว่าเนี่ย <laughs> เยี่ยม ไม่ซึกละซึ้งเหลือเกินเนาะ ซึ้งนะธรรมะนี่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งเหมือนบุญที่ญาติโยมทำนี่แหละโยมนะขันข้าวตักโอ้ใส่บาตรเห็นพระหลายรูป60 กว่ารูปนะโยม นะไม่ถือว่าไม่ธรรมดา66 รูป 68 รูป นะ รวมเณรน้อยด้วยนะถือว่าไม่ธรรมดา นะการที่เราได้ทำบุญเยอะๆกับพระเยอะๆนี่ เป็นเวลา10 วัน นะเห็น ท่านพระอาจารย์มหาวการนี่โยมนี่มาทุกวันก็มีโยมหลายท่านหลายคนนะมากันทุกวันนะมาทุกวันเห็นหน้าค่าตาทุกวันนะอุปถากอุปถัมภ์ทุกวันร่วมเป็นเจ้าภาพกันทุกวันโอ้ นะก็ต้องขออนุโมทนากับน้ำจิตน้ำใจของญาติโยมนั่นนะโยมจิตใจของเทพบุตรเทพธิดา แล้วก็เป็นจิตใจของอริยชนด้วย ผู้ที่เจริญแล้วนะเจริญทางด้านจิตใจแล้วก็เป็นเฉกเช่นนี้นะเป็นเฉกเช่นที่ญาติโยมกำลังทำนี่แหละถือว่าเป็นผู้ที่เจริญแล้วนะเป็นผู้ที่ได้ ฟูมฟัก บ่มเพาะต่อเติมนะต่อเติมเอาไว้เรื่อยนะเติมจิตเติมใจตกแต่งจิตใจ ให้งดให้งาม งามด้วยทานงามด้วยศีล งามด้วยการภาวนานะก่อนที่ญาติโยมจะตักบาตรโยมก็ภาวนาแล้วตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานยกขึ้น จิตของญาติโยมเองก็สูงขึ้นเพราะจิตอย่างนั้นเป็นจิตที่งดงาม เป็นจิตที่ไม่ได้เป็นพิษเป็นภัยแต่เป็นจิตที่เป็นจิตประเสริฐเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้ประเสริฐเลิศเลอแล้ว อันนี้ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงได้ตรัสเอาไว้ได้ชี้บอก การเดินทางตามพระอริยะเจ้าย่อมเจริญ อริยะนี่แปลว่าผู้เจริญ เป็นผู้เจริญแล้ว แล้วเราก็ได้เดินตามทางนั้นแหละได้สะสมบุญทานวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อย นะสักวันหนึ่งก็คงจะเต็มเปี่ยม อย่างญาติโยมนะท่านใดที่ประสงค์นะประสงค์จะ ได้สวรรค์สมบัติ ได้มนุษย์สมบัติ นะซึ่งอาตมาก็เชื่อเหลือเกินโยมว่าญาติโยมจะสมปรารถนา นะ หรือญาติโยมอยากจะได้ทรัพย์สมบัติ นะทรัพย์สมบัติอันเป็นทรัพย์ นะ ก็ย่อมสมปรารถนาตามที่ญาติโยมได้ปรารถนาเอาไว้ โยมได้เคยให้ทานแล้วได้เลี้ยงดูสมณะนักบวช นะได้เลี้ยงดูแล้วก็ได้ร่วมสร้างร่วมทำวัดวาอาราม นะญาติโยมก็จะได้สมประสงค์เป็นแน่แท้อย่างแน่นอน นะไม่ผิดจากที่พระตถาคตเจ้า นะอันเป็นธงชัยของเราอันเป็นที่พึ่งของเราพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งในการปฏิบัติในเรื่องของหลักธรรมสั่งสอนเราก็น้อมมากบมาคิดมาพิจารณา นะก็นำพาจิตใจของเรานี้ให้คลายความเศร้าหมองออกไปได้ นะมีพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง นี่แหละญาติโยมที่ญาติโยมกำลังอยู่นี่แหละนะกำลังเดินรับบิณฑบาตของคุณญาติคุณโยม ได้ใส่บาตรกับท่านแล้ว ได้อุปถัมภ์อุปถัมภ์ท่านแล้ว นี่แหละเป็นประโยชน์ แก่ญาติโยมเหมือนเดิมกลับเข้าสู่โยม ผู้ที่เคยให้ ย่อมเป็นผู้รับในเวลาต่อมา